สวัสดีครับพบกับ ช่องน้อง PA Channel นะครับตอนนี้นะครับ ก็ผมก็ได้กลับมาที่บ้านนะครับหลังจากที่เราไม่ได้กลับบ้านมาประมาณ เป็นเวลา4 เดือนนะครับเราไม่ได้เจอน้องเลยนะครับวันนี้เรา ได้กลับมาเจอแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมให้ดู อันนี้เวลานะครับเวลาเห็นไหม ไม่เห็นเนาะ ตี 5:33 นะครับ ที่นอนอยู่ที่ยังนอนอยู่ที่เปนะครับนอนอยู่ที่เปอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า เขาตื่นขึ้นมาแล้วเขามาเจอพ่อกับแม่นะครับ ที่ไม่ได้เจอกัน4 เดือนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคอยไปติดตามนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับรอก่อนนะครับใกล้จะตื่นแล้ว นี่ทุกคน ตอนนี้ตื่นแล้วนะเดี๋ยวผมจะแกล้งหลับนะผมจะแกล้งหลับแล้วก็ ดูว่าอันนี้ตาตื่นแล้วนะ เห็นขาไหมเห็นขาอันนี้ไม่ใช่ขาตานะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะแกล้งหลับตรงนี้นะแล้วเขามาเห็นเขาจะรู้สึกยังไง เราไม่ได้เจอกันมา4 เดือนแล้วนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะแต่ว่าวันนี้ผมฉีดยา ครบ2 เข็มแล้วนะครับก็สามารถกลับบ้านได้ แล้วเราก็ไม่ได้ เห็นไหมก็ดิ้น อยู่นี่อยู่ในเปนะครับอยู่ในเปก็รู้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นขาไหมครับเห็นขาไหม เดี๋ยวเราจะแกล้งหลับห้องเสียงร้องมาก่อนแล้ว
ครับผม
ร้องแล้วร้องแล้วร้องแล้วเดี๋ยวเราแกล้งหลับ
อันนี้แยกใช่ไหมครับ นี่ไอ้ผมป่วยปวดอะไร
ตอนนี้กำลังกินนมอยู่นะทุกคนกินนมอยู่ เรามาลุ้นกันนะครับว่าการที่เราไม่ได้เจอกัน4 เดือนนะครับเราเห็น อาการของน้องจะจำเราได้ไหมนะครับ ตอนนี้น้องพีเอก็1 ขวบนะครับ4 เดือนแล้วนะครับ1 ขวบ 4 เดือน ก็ ล่าสุดที่เราเจอก็เมื่อตอนที่เขาครบ1 ขวบนะครับแล้วก็เรากลับไปที่กรุงเทพ ก็โดนล็อกดาวน์นะครับเราก็ไม่ได้กลับมานะครับวันนี้ผมก็มาถึงนะครับ ตอนนี้กินนมอยู่นะกินนม เห็นขาเห็นขา เดี๋ยวลงมาเดี๋ยว ขากระดิกแล้วขากระดิกแล้ว เราก็จะตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นไม่ได้กอดกันนะครับมาตั้ง4 เดือนแล้ว ตอนนี้ ลงมาลงข้างล่างแล้วนะ เราทำเสียง ตื่นแล้ว ใจโอ้ เห็นไหมคุณทุกคน เราเจอกันแล้ว ใจ ใจเอาเร็ว เร็ว สวัสดีครับ จำไม่ได้นะทุกคน4 เดือนแล้วไม่เจอกันมาหาพ่อเร็ว
ไปยืนเบิ่งพ่อจ้ะ
ใจ
ไปยืนเบิ่ง
โอ้ย
ยิ้มเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิ้มเหรอ
เฮ้ยเขินเขิน
ไปยืนเบิ่งกระเป๋าโดนโดน
ดูนะทุกคน
แล้วก็ย่างไปยืนเบิ่งพ่
ลงไปนู่นนะครับไม่ออกมานะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อย่างไปยืนเบิ่งกระเป๋าแม่กับอีเต๋าไปยืนเบิ่งพ่อ
เร็ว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 
เห็นพ่อแล้วเลี้ยงกลับขึ้นมา
เฮ้ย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  ไหนใครอยู่ตรงไหนวะ พี่เออยู่ตรงไหนวะ ใจ พี่เออยู่ตรงไหนวะ
เราเปลี่ยนเพื่อนให้มึงเปลี่ยนแค่นี้นะ
มาเร็วมาพ่อเปลี่ยนเพื่อนให้มาหอมแก้มก่อนเลย
จังไรเปลี่ยนก็ได้
มาแบบเพื่อน มาเร็ว มาเร็วหาหน่อย มาหาหน่อย
ดีใจ
คือ เรามาจากกรุงเทพนะเขาอยู่ที่นี่นะเขาก็คงจะกลัวโควิดก็ไม่เข้ามาใกล้นะ หยอกนะหยอกนะครับ เขาไม่เป็นโควิดครับมาเร็ว เขาไม่เป็นโควิดครับ แล้วคนได้ยินเสียงมันนู่นครับไปนู่นแล้วนะไปนู่นแล้ว เดี๋ยวพา
ดีใจเอาแต่เลย
ไปดู มาไปเร็ว ดูนะครับดูนะครับเขินนะครับดูโอ้ย ดูเขินใจ ใจสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเหรอ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเร็ว
สวัสดีครับก่อนครับผมก่อนเหรอ
สวัสดีครับพ่อเร็ว
ครับผม ก็ดูเอานะครับว่าเหมือนกันบ่นะครับดูนะครับดูเลยนะครับมาเหมือนกันไหม เสียอีก แน่ ยิ้มอะไรครับเกินนะครับเราไม่ได้เจอกัน4 เดือนแล้วนะครับ มาให้พ่อหอมไปหอมหน่อย หอมหน่อยหอมแก้มหน่อย จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ชื่นใจจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
มันดีใจ
เร็วเร็วเร็ว จุ๊บหน่อย มาหอมแก้มก่อนเร็วๆหอมแก้มแล้วก็จะไปแล้วเร็วๆไปเล่นกัน เอาพ่อมีของมาให้ด้วยนะครับของมาให้ด้วยเร็วๆ
เอาอ้างมันเอา
เอาไหม เอาไหม
อ้างมันเอาของออกมาอ้างมันดีกว่า
เอาไหมเอาไหม ดูครับเขินนะครับดูเขินนะครับ
ของมาอ้างมันเดี๋ยวมันเอาไปหาดอก
ดู ทำอะไร พี่ดูทรงผมนะครับทรงผมเท่นะครับอันนี้คือคุณตาตัดให้นะครับ ต้องเข้าใจนะครับกว่าจะได้ทรงนี้นะครับดิ้นนะครับไม่ให้ตัดนะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เอ้ย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เอา ยิ้ม ยิ้มเอาใครอ่ะ ใครอ่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อง PA Channel ด้วยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไงครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน